ปี สองพันยี่สิบห้า นับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในวงการทหารทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศต่างๆกำลังเร่ง พัฒนาและเสริมสร้างกำลังอากาศให้ทันสมัย ที่สุดและหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตามองมาก ที่สุดก็คือประเทศไทยประเทศที่ได้สร้าง ความประหลาดใจให้กับทางโลกเมื่อมีข่าวลือ แพร่สะพัดว่า เอฟ สามสิบหก จะกลายเป็นนักล่าทางอากาศคนใหม่ของไทยเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตที่ทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งของโลก เอฟ สามสิบหก หก หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Predator Power House คือโครงการที่ถูกออกแบบมาเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของเครื่องบินรบยุค ที่ สี่ และแม้แต่ยุคที่ ห้า ด้วยซ้ำเพราะมันมีการรวมเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งระบบล่องหน ปัญญาประดิษฐ์เซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศาและการควบคุมผ่านระบบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบข้อมูลเบื้องต้นของ เอฟ สามสิบหก ถูกปิดเป็นความลับมาโดยตลอดจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมามีการเปิดเผยต้นแบบเครื่องบินรุ่นนี้ออกมาอย่างไม่เป็นทางการโดยมีรายงานว่ามันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่เพียงแค่เร็วกว่ารุ่นก่อนหน้าเท่านั้นแต่ยังฉลาดกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่าสิ่งที่ทำให้ เอฟ สามสิบหก กลายเป็นที่จับตามองมากที่สุดคือความสามารถในการ บรรทุกอาวุธขั้นสูงทั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศมิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำสูงรวมถึงอาวุธลำแสงพลังงานสูงในอนาคตไม่เพียงเท่านั้น เอฟ สามสิบหก ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนทางยุทธวิธีเพื่อทำงานร่วมกันแบบทีมดิจิทัลได้อีกด้วยในด้านรูปลักษณ์ เอฟ สามสิบหก มีดีไซน์ที่ล้ำอนาคตอย่างเห็นได้ชัดปีกของมันออกแบบเป็นแบบเดลเอไมโท อาร์ วี ผสมกับทรงสตีลทำให้สามารถหลบหลีกเรดาร์ได้เกือบสมบูรณ์แบบตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมพอ โอ เอส อี น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงล้ำสมัยที่ช่วยให้มันทะยานไปในอากาศได้อย่างรวดเร็วถึงระดับแมท สองจุดห้าห้า แล้วอะไรทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งใน ประเทศแรกๆที่จะได้สัมผัสกับขุมพลังนี้คำตอบคือวิสัยทัศน์และความกล้าของกองทัพไทยในการปรับตัวเข้าสู่ยุคแห่งดิจิทัลที่ซึ่งการทำสงครามไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนแต่ขึ้นอยู่กับสมองและเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบสาม กองทัพอากาศไทยได้เริ่มศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพื่อมาแทนที่ฝูงบินเก่าที่ใช้งานมานานกว่า ยี่สิบ ปีไม่ว่าจะเป็น เอฟ ห้า หรือแม้แต่ เอฟ สิบหก เอ บี รุ่นแรกแรกที่เริ่มมีปัญหาด้านชิ้นส่วนและประสิทธิภาพที่ไม่ทันยุคโครงการ เอฟ สามสิบหก จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักโดยเฉพาะเมื่อมีการพูดถึงว่าทางผู้พัฒนายินดีจะ ร่วมมือถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับประเทศผู้ซื้อและสามารถประกอบในประเทศได้ซึ่งจะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้ก้าวไกลกว่าที่เคยเมื่อมองในมุมยุทธศาสตร์ เอฟ สามสิบหก จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันทางอากาศของไทยอย่างมหาศาลด้วยความสามารถในการโจมตีได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศและสามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันศัตรูได้อย่างแม่นยำนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดประเทศไทยจะมีนักล่าบนอากาศที่พร้อมปกป้องผืนแผ่นดินตลอดเวลาที่สำคัญไปกว่านั้น เอฟ สามสิบหก ยังสามารถเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์ดาวเทียมศูนย์ควบคุมและ โดรนในระบบเน็ตวีออกเซนทรอย่างร้อยรอย ต่อทำให้การรบในอนาคตไม่ใช่แค่การบิน เดียวอีกต่อไปแต่เป็นการรบแบบบูรณาการทุกมิติทั้งอากาศพื้นดินและไซเบอร์หลายฝ่าย อาจสงสัยว่าประเทศไทยจะสามารถจัดการกับค่าใช้จ่ายของโครงการขนาดยักษ์นี้ได้ อย่างไรคำตอบคือรัฐบาลไทยได้เริ่มวางแผน ร่วมกับพันธมิตรทั้งในและนอกประเทศรวมถึง มีการสร้างกลยุทธ์การร่วมผลิตชิ้นส่วนในประเทศที่ไม่เพียงช่วยลดต้นทุนแต่ยังสร้างโอกาสให้กับวิศวกรไทยนักวิจัยไทยและเยาวชนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้าง อนาคตอีกจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามคือการฝึกอบรมที่มากับโครงการ F สามสิบหก ไม่ใช่แค่การ ฝึกนักบินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการพัฒนา เจ้าหน้าที่ควบคุมโดรนเจ้าหน้าที่ไอที วิศวกร เอ ไอ และผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์เพราะเครื่องบินนี้คือศูนย์รวมของเทคโนโลยีทุกแขนงที่จะต้องใช้บุคลากรหลาย ฝ่ายในการขับเคลื่อนในขณะที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามที่ไม่จำกัดรูปแบบ F สามสิบหก คือคำตอบของความยืดหยุ่นและอำนาจในการควบคุมสถานการณ์เพราะมันสามารถเปลี่ยนบทบาทได้ทันจากนักล่าที่โจมตีเป้าหมายศัตรูกลายเป็นเครื่องสอดแนมความเร็วสูงหรือแม้กระทั่งกลายเป็นศูนย์กลางควบคุมของฝูงโดรนทางยุทธวิธีมีรายงานว่า F สามสิบหก ยังมีการทดลอง เทคโนโลยี เอ ไอ ที่สามารถช่วยตัดสินใจแทนนักบินในบางสถานการณ์วิกฤตโดยเฉพาะในภารกิจที่ใช้ความเร็วสูงและต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและ เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของนักบินประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านการป้องกันภัยอากาศที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคด้วยการเลือก F สามสิบหก ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินแต่คือการลงทุนในความมั่นคงแห่งชาติและเทคโนโลยีแห่งอนาคตเมื่อ F สามสิบหก มาถึงเมืองไทยเสียงคำรามของมันจะไม่ใช่แค่เสียงของเครื่องยนต์แต่คือเสียงแห่งอธิปไตยที่ชัดเจนนั่นคือข้อความที่ประเทศไทยกำลังส่งสัญญาณไปยังโลกว่าเราพร้อมแล้วที่จะยืนหยัดปกป้องและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและในอนาคตที่ไม่ไกลเครื่องบินลำนี้อาจไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังทหารเท่านั้นแต่อาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในการฝันฝึกฝนและพัฒนาประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการบินของภูมิภาคอาเซียน F สามสิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคืออนาคตและประเทศไทยกำลังจะควบคุมอนาคตนั้นด้วยมือของตัวเอง เพราะ F สามสิบหก ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินแต่มันคือการลงทุนในความมั่นคงเทคโนโลยีและอนาคตของชาติ เมื่อ F สามสิบหก มาถึงแผ่นดินไทยเสียงคำรามของมันจะไม่ใช่แค่เสียงของเครื่องยนต์แต่จะเป็นเสียงแห่งอธิปไตย เสียงที่ตอกย้ำว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะปกป้องและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และในอนาคตเครื่องบินลำนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลังทางทหาร แต่มันอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาฝันสร้างและบินสู่ความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีในภูมิภาค F สามสิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคืออนาคต และประเทศไทยกำลังควบคุมอนาคตนั้นไว้ในมือของเราเอง